แมงป่องตัวใหญ่มากเลย ดูสิคะทำไงดีอะ เอาตะกร้ามาตะกร้า ตะกร้ามา มาดูสิคะตกไหมโอ้ย ตัวใหญ่มากเลยอะมันออกมาฝนตกอะตัวใหญ่มากเลย เฮ้ยดีนะลูกมันกัดลูกกันเนี่ยดูสิแมวจะกินมันอะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ ทำไมตัวใหญ่อย่างเงี้ย โอ้ย ดูสิคะแมงป่องตัวใหญ่มากเลยทำไงเนี่ย เฮ้ย ตายละไปสิลูกไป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  ดูน้องแมวสิ ไม่กำลังนั่งกินข้าวอยู่นะคะเนี่ย ตกใจว่าอะไร ลูกชายเอะใจอะไรก็ไม่รู้ <coughs> โทษค่ะกำลังนั่งกินข้าวอยู่ค่ะ โอ้ยตัวใหญ่มากทำไงเนี่ย จะไปทิ้งที่ไหนอะ ไม่เอานะลูกไม่เอานะ เล่นไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ของเล่นนะคะ โอ้ยดูสิ หนีเลยลูกหนีเลย ดูสิ น้องแมวไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้ยตกใจหมด ไม่เอานะลูกกัดนะ ถ้ามันกัดให้ลูกตายแน่ๆเลยนะลูกเอ้ย ตัวใหญ่มากเลย ไปเลยไปไป ไปเลยลูกไปไปไกลเลยไป ไปไกลเลย เอา เฮ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ ทำไงดีอะ ทำไงดีอะแมงป่องตัวใหญ่มากทำไงดี